สบายดี มื้อนี้มาพ้อบ่าวน้อยสาวรุ่งคือเก่า มื้อนี้บ่าวน้อยสาวรุ่งมีเมนูมานำเสนอ นั่นก็คือ แกงบักมี่หรือว่าแกงขนุนนั่นแหละเนาะ ใส่เห็ด เขาเรียกว่าเห็ดขอนขาวเนาะ เห็ดนี่จะเกิดนำขอนไม้ที่ว่าตายขอนไม้แห้งนะเนาะ เอาก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้บ่าวน้อยสาวรุ่งเด้อ เอาเฮาไปเบิ่งวิธีทำกันเลยเนาะ
แล้ว
นี่ก็คือน้ำยานางเนาะ เราจะใส่น้ำยานาง
สลุงก็ตำแล้วแล้วเนาะสลุงสิเอาเครื่องไปแกงเนาะ เครื่องที่สลุงตำแล้วใส่หม้อน้ำยานางเนาะ แล้วแต่ผู้มักเนาะผู้ใดมักใส่น้ำยานางก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เนาะสลุงมักน้ำยานางเนาะ เอามาเบิ่งกันเลยสลุงสิเอาไปค้างไฟเนาะ
เอาหม้อมาค้างไว้แล้วเนาะ จักหน่อยก็เอา ซี้นหมูดูกหมูลงใส่หม้อก่อนเนาะ
หม้อก็เริ่มฟดแล้วเนาะเครื่องแกงที่สลุงตำใส่ก็เริ่มหอมแล้วมีหัวสิงไข่แหน่ผักบัวแหน่บักเผ็ดแหน่เนาะสลุงตำใส่แล้วเกลือใส่หน่อยนึงเนาะหม้อเริ่มฟดละสลุงสิเอาดูกลงแล้วเนาะ แกงดูกหมูสลุงใส่บักมี่หรือว่าใส่ขนุนเนาะบ้านเฮาเนาะ บางคนก็มักน้ำ ละล่าแกงเนาะสลุงมักน้ำยานางเนาะมันหอมดี ถ้ามันฟดจักหน่อยซะก่อนเนาะสลุงสิเอาบักมี่ลง หม้อฟดแล้วเนาะดูกก็เริ่มสุกแล้วสลุงสิเอาบักมี่ลงพุ่นน่ะซามบักใหญ่พี่น้องบักมี่เป็นซามเลยกินกับบ่าวน้อยสองคน อ่าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมากินนำกันเด้อหม้อบักใหญ่เนาะ สลุงแกงกินสองคนกับบ่าวน้อยกินเบิดมื้อละมื้อนี้กินแต่แกงบักมี่น่ะเนาะ ได้กินโดนน่ะแกงบักมี่เนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มากินนำกันเด้อบ่สุขคู่ทุกคนเนาะ ถ้าน้ำมันฟดหม้อมันฟดนะจักหน่อยเนาะ หอมบ่พี่น้องหอมบ่ อ่าหม้อเริ่มเดือดแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยหอมละเริ่มหอมละ ป๊าดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตอนบักมี่บักมี่อ่อนๆตอนดูกหมู มากินนำกันเด้อหอมละพี่น้องเอ้ยหอมละ สลุงสิเอาเห็ดลงเนาะ เห็ดก็เป็นซ้ำอีกเลยพี่น้องพูดนะเห็ดก็บักหลายๆ ป๊าดพี่โท เห็ดขอนเห็ดขอนขาว ป๊าดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องพูด ตายตายมากินนำกันบ่ทุกคู่ทุกคนเด้อสลุงกับบ่าวน้อยกินบ่เบิดแล้วเนาะ พูด หม้อบักใหญ่เลย จะแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮ็ดสุกจักหน่อยนะบักมี่ก็สุกเลยเด้ลูกหมูก็สุกละ สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาแซ่บบ่ สุกแล้วบัดนี้พ่อลุงสิเอาผักบัวใส่เนาะจะลุงสิเอาผักบัวใส่ หอมแล้วสุกแล้ว <coughs> หอมห่วยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปาดติโถหม้อบักใหญ่ ตาแซ่บบ่เด้อมากินนำกันเนาะปาดติโถ จะลุงซีมันก่อนเนาะ จะลุงซีมันก่อน อืม พอดีแซ่บพอดีแซ่บ มาเด้อมากินนำกันบ่สุคู่สุคนเนาะ สลุงก็เฮ็ดแล้วล่ะเนาะสลุงก็ตักใส่ถ้วยห่างสิกินข้าวเนาะสลุงสิกินข้าวเช้าเนาะแกงบักมี่มาเด้อมากินนำกันบ่สุคู่สุคนเนาะขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย